ามสอง
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับพี่เมธีลาบานูนครับที่
สวัสดีครับ
ซึ่งเป็นเด็กลิเวอร์พูลนะครับผมผมเด็กแมนยูนะครับ <laughs> วันนี้อยากจะให้พี่เมธีมาสอน intro เพลงรักคนผิดครับ
ได้ครับได้ครับ
ผมฟังแล้วแต่ผมยังแกะไม่ได้เลยครับ
อ๋อไม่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 ยากครับไม่ยาก
ใช่ครับ คีย์ A minor ใช่ไหมฮะ
ครับ
นั่นดอกฟ้าครับผม
เอ้ยลืมลืมลืมเออลืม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 
อันนี้จริง อันนี้มุกหรือจริง
<laughs> มุกเหรอจริง
อ๋อเออเออใช่อันนั้นดอกฟ้า
อันนี้น่าจะจริง
เออเดี๋ยวนะนี่ A minor ครับแล้วก็ง่ายๆครับพี่นัน
ครับ อ๋อครับผมครับผม
ง่ายๆครับพี่นันครับ
โอ้โห
เพียงแค่ว่าแค่แค่ทีเดียวเลยครับดัดพร้อมกันเลย
อ๋อสายสองกับสายห้าพร้อมกันนะครับ
ใช่พร้อมกันเลยต้อง พร้อมกันนะครับงัดงัดขึ้นนะ
A minor งัดครับผมอ่า
งัดเลยครับ
โอเค โอเค
แล้วก็งัดเหมือนเดิมแล้วก็
แล้วก็ไป A minor แล้วไป ขอนะครับ
E minor ครับงานอันนี้ก็งัดมือนะ
E minor ครับผม อ๋ออ๋อพร้อมกัน โอเค
แล้วก็ อันนี้เดียวกัน F เนี่ย
อ๋อ F R ต่อไป C
C
A minor อ๋อ
อ่าแค่นี้เองครับอีกทีนะเร็วๆนะครับเร็วๆนะ
ครับผมอ่าแล้วนะครับ
one two three four
อ่าฮะสายสองกับสายห้าพร้อมกัน E minor C I F C
ยอมเป็นคนถูกทิ้ง
M โอ้โห
ในวันที่เธอ
เพลงนี้เขาบอกอยู่ trending อันดับหนึ่งใน YouTube เลยเหรอฮะ
ใช่ครับขอบคุณทุกคนนะครับไปฟังกันนะครับ
อ๋อ ครับผม
สิบล้านเลยนะ
ครับ
สิบล้านวิวแล้วเหรอครับ
ครับ
ไม่แน่ใจแต่ว่าน่าจะถึง
สิบล้านเลยครับ
อ๋อครับผม ขอบคุณพี่เมธีมากครับ
เนี่ยแค่นี้เองครับแค่นี้เองครับ
แล้วปีนี้ลิเวอร์จะได้แชมป์ไหมครับ
ได้สิพี่นัน
ได้นะครับ ผมได้ซันโชนะครับ
ขอให้โชคดีนะครับ
ขอท่อนโซโล่
โอ้โซโล่นี่โซโล่ก็ไม่ยากครับ
ครับ
สามสอง
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับพี่เมธีลาบานูนครับที่
สวัสดีครับ
ซึ่งเป็นเด็กลิเวอร์พูลนะครับผมผมเด็กแมนยูนะครับ <laughs> วันนี้อยากจะให้พี่เมธีมาสอน intro เพลงรักคนผิดครับ
ได้ครับได้ครับ
ผมฟังแล้วแต่ผมยังแกะไม่ได้เลยครับ
อ๋อไม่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 ยากครับไม่ยาก
ใช่ครับ คีย์ A minor ใช่ไหมฮะ
ครับ
นั่นดอกฟ้าครับผม
เอ้ยลืมลืมลืมเออลืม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 
อันนี้จริง อันนี้มุกหรือจริง
<laughs> มุกเหรอจริง
อ๋อเออเออใช่อันนั้นดอกฟ้า
อันนี้น่าจะจริง
เออเดี๋ยวนะนี่ A minor ครับแล้วก็ง่ายๆครับพี่นัน
ครับ อ๋อครับผมครับผม
ง่ายๆครับพี่นันครับ
โอ้โห
เพียงแค่ว่าแค่แค่ทีเดียวเลยครับดัดพร้อมกันเลย
อ๋อสายสองกับสายห้าพร้อมกันนะครับ
ใช่พร้อมกันเลยต้อง พร้อมกันนะครับงัดงัดขึ้นนะ
A minor งัดครับผมอ่า
งัดเลยครับ
โอเค โอเค
แล้วก็งัดเหมือนเดิมแล้วก็
แล้วก็ไป A minor แล้วไป ขอนะครับ
E minor ครับงานอันนี้ก็งัดมือนะ
E minor ครับผม อ๋ออ๋อพร้อมกัน โอเค
แล้วก็ อันนี้เดียวกัน F เนี่ย
อ๋อ F R ต่อไป C
C
A minor อ๋อ
อ่าแค่นี้เองครับอีกทีนะเร็วๆนะครับเร็วๆนะ
ครับผมอ่าแล้วนะครับ
one two three four
อ่าฮะสายสองกับสายห้าพร้อมกัน E minor C I F C
ยอมเป็นคนถูกทิ้ง
M โอ้โห
ในวันที่เธอ
เพลงนี้เขาบอกอยู่ trending อันดับหนึ่งใน YouTube เลยเหรอฮะ
ใช่ครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ ไปฟังกันนะครับ
อ๋อ ครับผม
สิบล้านเลย
ครับ
สิบล้านวิวแล้วเหรอครับ
ครับ
ไม่แน่ใจแต่ว่าน่าจะถึง
สิบล้านเลยครับ
อ๋อครับผม ขอบคุณพี่เมธีมากครับ
เนี่ยแค่นี้เองครับ แค่นี้เองครับ
แล้วปีนี้ลิเวอร์จะได้แชมป์ไหมครับ
ได้สิพี่นัน
ได้นะครับ ผมได้ซานโชแล้วครับ
ขอให้โชคดีแล้วกันครับ
ขอท่อนโซโล่
โอ้โซโล่นี่โซโล่ก็ไม่ยากครับ
ครับ